สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายนะคะของบทเรียนเรื่องสถิติแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนย้อนกลับไปดูว่าจากทั้งสิบตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรในเรื่องสถิติบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะเราก็จะรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการทางสถิตินะคะก็จะประกอบไปด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะการจัดการข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการแปลความหมายผลลัพธ์นะคะและการนำเสนอข้อมูลค่ะซึ่งกระบวนการทางสถิตินี้นะคะเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้เราได้มาซึ่งข้อมูลซึ่งมีความน่าเชื่อถือนะคะและสามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตรงกับที่เราต้องการได้ค่ะ สำหรับข้อมูลหรือว่า Data นะคะสามารถจำแนกได้สองประเภทค่ะประเภทแรกนะคะคือข้อมูลเชิงปริมาณค่ะหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า quantitative data นะคะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่ใช้ในการแสดงปริมาณนะคะซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่เราสามารถนำไปคำนวณหรือว่าเปรียบเทียบได้ค่ะเช่นรายได้น้ำหนักอายุนะคะจะเห็นว่ารายได้น้ำหนักและอายุนะคะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขซึ่งสามารถนำไปคำนวณหรือว่าเปรียบเทียบกันได้ว่าของใครมีค่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่ากันค่ะ ข้อมูลประเภทที่สองนะคะก็จะเรียกว่าข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะหรือ qualitative data นะคะเป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะประเภทหรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพค่ะเช่นอาชีพหรือวุฒิการศึกษาค่ะ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะก็จะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นตัวเลขนะคะอย่างเช่นเลขประจำตัวประชาชนนะคะเลขทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนรถนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขเนี่ยแต่เราไม่สามารถคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อมูลที่เป็นตัวเลขบางประเภทเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพได้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นนะคะต้องระวังดีๆนะคะว่าข้อมูลประเภทไหนที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณข้อมูลประเภทไหนที่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะย้ำอีกทีนึงค่ะข้อมูลเชิงปริมาณนะคะจะอยู่ในรูปตัวเลขที่เราสามารถนำมาคำนวณหรือว่าเปรียบเทียบได้ค่ะแต่ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะจะใช้ในการอธิบายลักษณะประเภทหรือว่าคุณสมบัติค่ะ ต่อมานะคะเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับคำถามทางสถิตินะคะซึ่งคำถามทุกคำถามบนโลกใบนี้เนี่ยบางคำถามก็เป็นคำถามทางสถิติบางคำถามก็ไม่เป็นใช่ไหมคะสำหรับลักษณะของคำถามทางสถิตินะคะจะต้องสามารถระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้อย่างชัดเจนนะคะมีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีความหลากหลายนะคะถ้าเกิดว่าเราถามคนคนเดียวแบบนี้จะไม่ถือเป็นคำถามทางสถิตินะคะเพราะว่าไม่เกิดการเก็บข้อมูลหรือว่าไม่เกิดการสอบถามจากกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายนะคะอันที่สามค่ะเราต้องสามารถคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นนั้นมีความแตกต่างกันนะคะถ้าเกิดว่าเราถามไปแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคำตอบจะต้องมีคำตอบแบบเดียวแน่นอนถามใครทุกคนก็ตอบเหมือนกันแสดงว่าคำถามแบบนั้นไม่ใช่คำถามทางสถิติค่ะ ยกตัวอย่างคำถามทางสถิตินะคะ ก็อย่างเช่น นักเรียนโรงเรียนก้าวหน้าวิทยาเดินทางมาโรงเรียนอย่างไร แบบนี้เป็นคำถามทางสถิตินะคะ เพราะว่ามีการไปสอบถามจากนักเรียนซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความแตกต่างหลากหลายนะคะ และเราคาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะต้องแตกต่างกัน เพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยก็เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว บางคนก็เดินทางมาด้วยรถจักรยานยนต์แบบนี้เป็นต้นค่ะ มาต่อกันที่การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเราเนี่ยมีคำถามทางสถิติแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยการเก็บรวบรวมข้อมูลแน่นอนว่าเราต้องมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสมกับคำถามทางสถิติ และสิ่งที่เราต้องการศึกษานะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้ว การทดลอง การสำรวจ หรือการสังเกตนะคะ สำหรับการทดลองการสำรวจและการสังเกตนะคะ ผู้เก็บรวบรวมข้อมูลสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลได้ด้วยตนเองใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีข้อมูลบางอย่างนะคะ ที่เราไม่สามารถเก็บข้อมูลเองได้นะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการทราบนะคะจำนวนการใช้ไฟฟ้านะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ เราไม่สามารถเก็บข้อมูลด้วยตนเองได้แน่นอน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเลือกใช้ข้อมูลนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่มีอยู่จากหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไปขอข้อมูลหรือว่าสืบค้นข้อมูลจากกระทรวงพลังงาน หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงแบบนี้เป็นต้น เราก็จะได้ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ง่ายต่อการนำมาใช้ด้วยนะคะ แต่ข้อมูลบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บเองได้ เช่น เราอาจจะต้องการทราบนะคะ ความสูงของต้นถั่วที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้รับแสงแดดที่แตกต่างกัน เราก็สามารถทดลองและเก็บข้อมูลด้วยตนเองได้เช่นกัน หรือเราอาจจะไปสืบค้นนะคะ การทดลองที่มีคนทำไว้แล้ว และนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ก็ได้ค่ะ สำหรับการนำเสนอข้อมูลนะคะ เราควรนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาได้ค่ะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลที่เหมาะสมนะคะ จะช่วยให้เราสามารถอ่านและแปลความหมายของข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น ซึ่งในการนำเสนอข้อมูลเนี่ย เราควรพิจารณาก่อนว่าข้อมูลที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยควรนำเสนอในรูปแบบใด จึงจะทำให้ตรงกับจุดประสงค์ของเรามากที่สุดค่ะ การนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิรูปภาพนะคะ คือการนำเสนอข้อมูลที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการค่ะ มีจุดเด่นตรงที่สามารถดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดีค่ะ จะเห็นว่าตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นการนำเสนอพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ ก็จะใช้แทนพื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคนั่นเองค่ะ
การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบถัดมานะคะ ก็คือแผนภูมิแท่งค่ะ แผนภูมิแท่งนะคะ คือการนำเสนอข้อมูลที่ใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูล โดยให้ความสูงหรือความยาวของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละแท่ง แสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการค่ะ
สำหรับจุดเด่นของการใช้แผนภูมิแท่งนะคะ จะใช้ในการแสดงความสัมพันธ์ที่มีตัวแปรต้นนะคะ เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ และต้องการเปรียบเทียบตัวแปรตามที่เกิดขึ้นให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าการใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ในแนวตั้ง เราก็จะเปรียบเทียบจากความสูงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแผนภูมิแท่งที่อยู่ในแนวนอน เราก็จะเปรียบเทียบจากความยาวของแผนภูมิแท่งนั้นนะคะ ซึ่งความสูงหรือความยาวของแท่งแต่ละแท่งของแผนภูมินะคะ ช่วยให้เราสามารถเปรียบเทียบตัวแปรตามที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากแผนภูมิแท่งหรือว่า bar chart นะคะ เรายังมีแผนภูมิแท่งอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าแผนภูมิแท่งเชิงประกอบ หรือว่า composite bar chart นั่นเองค่ะ แผนภูมิแท่งนี้นะคะจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นตัวเดียวกับตัวแปรตามหลายตัวในแท่งเดียวกันนะคะ ซึ่งจะแบ่งแท่งแต่ละแท่งออกเป็นส่วนๆ เพื่อแสดงจำนวนหรือสัดส่วนของข้อมูลตามภาพตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เลยนะคะ แผนภูมิแท่งเชิงประกอบค่ะจะเหมาะกับการเปรียบเทียบตัวแปรต้นตัวเดียว ควบคู่ไปกับการเปรียบเทียบชุดของตัวแปรตามหลาย ๆ ตัว ที่เป็นผลมาจากตัวแปรต้นนั้นค่ะ
การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบถัดมานะคะ คือกราฟเส้นค่ะ กราฟเส้นนะคะจะเป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามลำดับก่อนหลังของเวลาที่ข้อมูลนั้นๆเกิดขึ้นนะคะ จุดเด่นของกราฟเส้นก็คือว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าการใช้เส้นตรงนะคะ แทนข้อมูลเนี่ยก็จะเห็นแนวโน้มของข้อมูลนะคะ ช่วยทำให้เราเห็นว่าแนวโน้มของข้อมูลเนี่ยเป็นอย่างไร ตลอดจนเห็นความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างข้อมูล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์เกี่ยวกับข้อมูลนั้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นแนวโน้มของข้อมูลเนี่ยว่าเพิ่มขึ้นคงที่หรือว่าลดลงนะคะ เราก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าในอนาคตข้อมูลนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยการแบ่งพื้นที่ของวงกลมหนึ่งวงนะคะ ออกเป็น sector หรือว่าออกเป็นส่วนๆนั่นเองนะคะ ตามสัดส่วนของข้อมูลที่ต้องการนำเสนอค่ะ ถ้าข้อมูลนั้นมีจำนวนหรือว่ามีปริมาณมากนะคะ sector ก็จะมีขนาดใหญ่ ถ้าข้อมูลประเภทนั้นนะคะ มีจำนวนหรือปริมาณน้อยนะคะ sector ก็จะมีขนาดเล็กตามไปด้วยค่ะจุดเด่นของแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ เราจะใช้เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลเชิงคุณภาพแต่ละกลุ่มรวมกับภาพรวมของข้อมูลทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างของแผนภูมิรูปวงกลมที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แสดงสัดส่วนของส่วนผสมนะคะ ที่ใช้ทำเครื่องแกงส้มค่ะ ทำให้เราเห็นได้ว่าในการทำเครื่องแกงส้มเนี่ย เราใช้ส่วนผสมชนิดใดมากที่สุด ใช้ส่วนผสมชนิดใดน้อยที่สุดค่ะ
สำหรับการเขียนแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหาปริมาณของข้อมูลทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ปริมาณของข้อมูลทั้งหมดก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะ ซึ่งเท่ากับ สองร้อย คนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะนำปริมาณของข้อมูลแต่ละประเภท มาเทียบหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในชุมนุมวิทยาศาสตร์นะคะ มีนักเรียนอยู่ เจ็ดสิบสอง คนนะคะ เราหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมได้จาก เจ็ดสิบสอง นะคะ ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ สองร้อย นะคะ แล้วก็คูณด้วย สามร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะเขียนรูปวงกลมค่ะ แล้วลากรัศมีของวงกลมเพื่อแบ่งพื้นที่ของรูปวงกลมเป็นส่วนๆนะคะ ตามขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางที่เราคำนวณได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องเขียนชื่อแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ แล้วก็มีการระบุประเภทของข้อมูลแต่ละ sector เอาไว้ เพื่อความชัดเจนในการอ่านและแปลความหมายแผนภูมิรูปวงกลมค่ะ
ซึ่งในการแปลความหมายของข้อมูลนะคะ ควรอ่านข้อมูลที่นำเสนอตามความจริง และไม่ตีความเกินความเป็นจริงนะคะ เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับประเด็นที่เราต้องการศึกษามากที่สุดค่ะ เนื้อหาสำคัญที่นักเรียนได้เรียนในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำถามทางสถิติ การเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูล และการแปลความหมายข้อมูล ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้นะคะ จะมีประโยชน์กับนักเรียนในการที่เรามีข้อมูล และเราจะนำเสนอข้อมูลนั้นๆนะคะ ให้มีประสิทธิภาพนะคะ ในช่วงต้นของบทเรียนนี้นะคะ ครูได้กล่าวกับนักเรียนแล้วว่าในปัจจุบันนะคะ เรามีข้อมูลมากมายนะคะ ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหนังสือพิมพ์หรือว่าเข้าถึงผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลเหล่านั้นนะคะ มีความน่าเชื่อถือและสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง สถิติเนี่ยเป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์เครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้ข้อมูลที่เราได้มานั้น มีความน่าเชื่อถือ สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการที่สอดคล้องกับคำถามทางสถิติที่เราต้องการทราบได้ ที่สำคัญเลยคือเราสามารถนำเสนอข้อมูล และสามารถแปลความหมายข้อมูลนั้นได้อย่างถูกต้องและน่าสนใจ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนื้อหาเรื่องสถิตินี้นะคะ มีประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะช่วยทำให้เราสามารถจัดการกับข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ในชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ฉะนั้นจึงสามารถบอกได้เลยว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นระบบนะคะ สามารถวางแผนพยากรณ์และคาดการณ์สิ่งต่างๆได้ ซึ่งสถิตินี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะครูขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนทำแบบฝึกหัดและอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ